เริ่มต้นวันนี้มีข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนครับเพราะว่าดีเดย์วันนี้แล้วนะครับที่ทางประกันสังคมให้สิทธิผู้ประกันตนที่ติดเชื้อโควิด -19 สามารถเข้ารับการรักษาแบบทางไกลหรือว่า telemedicine ผ่าน 3 แอปพลิเคชันเหมือนกับคนที่ถือบัตรทองหรือว่าคนที่เป็นข้าราชการครับ ทางรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะครับบอกว่าได้ออกประกาศหลักเกณฑ์การดูแลผู้ติดเชื้อโควิดฉบับใหม่ที่ครอบคลุมการให้บริการระบบการแพทย์ทางไกลซึ่งจะทำให้ผู้ประกันตนที่ป่วยเป็นโควิดเข้ารับบริการนี้ได้ช่วยเพิ่มความสะดวกในการเข้ารับการรักษามากยิ่งขึ้น สำหรับการดูแลผู้ป่วยโควิดระบบการแพทย์ทางไกลหรือว่า telemedicine นี้จะทำผ่านแอปพลิเคชัน 3 ตัวนะครับก็คือ Good Doctor หมอดีและคลินิก ที่ผ่านมาครอบคลุมบริการเฉพาะผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองสิทธิพนักงานส่วนท้องถิ่นและข้าราชการเท่านั้น โดยพบว่ามีผู้ป่วยโควิดทั้งกลุ่มสีเขียวและกลุ่ม 608 ที่อาการไม่มากเข้ารับบริการถึงวันที่ 17 สิงหาคม 5,388 รายครับ